เฮ้ยแต่ดูจากตัวอย่างเขาทำได้ดีมากเลยนะเคี้ยวฝรั่งฝรั่งเคี้ยวแบบฝรั่งอะ
อ่า
อุ้ยแล้วหลังกล้องอะตลกมากรู้ปะ
อะไรอย่างเงี้ย ทำไมอะ
เพราะว่าชีวิตนี้ไม่เคยถุยอะไรนะเขาเรียกถุยหมากฝรั่งมา
มาฝรั่ง
อืม
ก่อนในชีวิตเพราะว่าเป็นคนที่แบบ
หรอ กลืนตลอดเวลา
อ่าพับพับ
กิใช่กินเข้าไปเลย
เออ
อืมเออเออเออใช่
กินไม่ได้ค่ะ
อะไรอ่ะ
เออติดคอพอดี
อืม
<laughs> คือคายแล้วก็ทิ้งแบบดีๆอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นอ่ะก็เคี้ยวหมากฝรั่งปกติแล้วไม่มีในในเขาเรียกว่าไม่มีในบทในอะไรที่เขียนมาด้วยแล้ว
อืม อืมอืม
ครับ
ผู้กำกับเขาคิดไงเขาเก่งอีกไงเขาก็เลยแบบว่า
อืม
เขาเก่งอีกไง
อืมเขาก็เลยบอกว่าฟินลองถุยหมากฝรั่งให้พี่ดูสิ
อืม
แม่ทำไม่เป็น
อืม
ทำยังไง
เออ
นั่งสอนกันตรงนั้นนะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวหมดหมากฝรั่งไปเยอะเหมือนกัน
ผู้ผู้กำกับเป็นคนสอน
พี่ฟิลไหม
อืม
พี่ฟิล
พี่ฟิล
แต่พี่ฟิลเก่งเนาะ
อืม
น่าเก่ง
เป็นพ่วงกับผู้บุญเธอเคลมอย่างนี้ได้เลยไหม
ก็
ก็ได้เพราะว่าเหมือนเข้าขากันแหละก็จะรู้แล้วว่าแบบขั้นตอนวิธีการทำอะไรของเรา
โอ้ ใช
ครับ
เขาจะมี่ไอเดียอะไรของเขาตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วเขาจะถามว่าฟรีนทำได้ไหม
อืม
อืม
ก็ได้
เออทำก็ได้ทำก็ได้
อ่ะก็ต้องทำให้เขา
<laughs> ก็ได้อะทำก็ได้อะไรเงี้ย
อืมอ่าทำก็ได้
อ่าเป็นคนชอบเปิดใจถูกไหมเวลาเขา
อ่า
ใช่อะลองดูลองดู
ให้ทำอะไร
ลองดูเออลอง
ทำได้ลอง
เออแล้วก็ทำได้ดีด้วย
ดู อืม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อยู่ด้วยกันดูแบบสวีทกันมากดูน่ารักกันมากเคยทะเลาะกันไหมเอาจริง
อืม
ค่อยๆเคสไอ้หนู
ถ้า ถ้าตอบว่าไม่มีอะ
ไม่เชื่อ
มันไม่มันไม่ใช่ทะเลาะกัน
มันไม่เราไม่เคยมานั่งนั่งนั่งทะเลาะกันอะ
งอนเหรอ
แบบต่างคนไม่ชอบทะเลาะกันด้วยแหละ
เออใช่ไม่ชอบทะเลาะกันหมายถึงว่า
เออ คุยกันลงตัว
แล้วเวลาตึงๆอ่ะสมมติว่ามีกรณีตึงๆไหม
เออมันต้องมีตึงมั้งอ่ะ
คนเรามันต้องมีตึงบ้าง
เนี่ยดูหน้าพี่เป็กสิไหมตึงไหมล่ะน่ะ
อันนี้จากโบท็อกเลยใช่เอ้ยเอาคนละตึง
อ่า ไว้แล้วตาไม่เละตาไม่เละ
ตาเลยนี่มันคนอื่นเขาเหล่เข้านี่เหล่ออกข้างได้
อะไรออกนะ
จริงปะ
เออ
เอาอะไรมาจริงเออคนไม่ใช่เอเลี่ยนจ้ะ
อ๋อ <laughs> มันเชื่อไปแล้วไง
อย่าวู่วามนะอย่า
แล้วแล้ว
อ๋อ
วู่วาม
ไอ้หนูนี่ก็เชื่อคนง่ายซะด้วย
เชื่อคนง่าย
อย่าวู่วามนะคะอย่าวู่วามค่ะอ่าตึงๆสมมติตึง
เออเอาเวลาตึงๆกันอ่ะ เราจะรู้สึกกันได้เลยปะคอนเน็กกันเลยปะ
ก็รู้สึก
ก็เออรู้สึก
เออเออ
ก็รู้สึกแล้วก็คุยกัน
ๆอาการมันจะมายังไงก่อนคือคือเงียบไปต่างคนต่างเงียบ
ก็ทำอย่างเงี้ย
ต่างคนต่างเงียบ
ไม่คุยกันไม่ทัก
ต้องมีคนหนึ่งเริ่มพูด
แล้วใครจะเป็นคนเริ่มพูดก่อนโดยส่วนใหญ่
ใช่
น่าจะพี่ฟีน
พี่ฟีน
นี่
อ่าความพี่
พี่ฟีนจะมาไงสวัสดีวันจันทร์จ้า
ใช่แล้วส่งแล้วส่งหน้านี้ส่งหน้านี้
ส่งรูปเออเย้ วาย
สวัสดีวันจันทร์จ้า
สวัสดีวันจันทร์จ้าใช่ทำอะไรอยู่จ้า
จะเอ๋เออ เอ
เอ
ไม่ใช่
อ
อ
ผิดไม่ใช่คือพี่จะแบบจะถามก่อนเลยว่าแบบอาการเป็นยังไงหรือว่าเออเกิดอะไรขึ้นมีอะไรไม่ไม่โอเคหรือ
เออ
อืม
ว่าโอเคไหมเพราะว่าพี่รู้สึกว่าการทำงานด้วยกันอ่ะมันต้องแบบสบายใจทั้งคู่อ่ะ
เออใช่
อืมอืมอืม
ไม่ใช่แบบว่ามานั่งเงียบเงียบเงียบๆแล้วก็ เป็นไรวะ
เออเอออ่า
อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
อ่าต้องเคลียร์ก่อน
เออแต่มันสำคัญเนาะ
เออต้องคุย
อ่า
เออเบกกี้เห็นเหมือนกันไหมเรื่องนี้ว่ามีต้องเคลียร์กัน
เห็นเหมือนกันแต่ว่าแรกๆอ่ะจะแบบ ด้วยความที่พี่ฟินเป็นพี่ด้วยมั้ง
ครับ
เราแบบไม่รู้ว่าเราจะ
จะเข้าหายังไง
เข้าหายังไงอ่ะมันจะมีความ โอ้ยังไงก็เป็นพี่อะก็มีความเกรงใจ <laughs> มันจะมีความแบบว่าโอ้ไม่รู้จะคุยยังไงหรือว่าพี่จะอยากคุยเรื่องนี้ไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่าง
แต่ว่า
อย่างเช่นแบบเอ้ยพี่เขาถ่ายรูปเราเยอะแต่พี่เขาไม่ให้ใครดูเลยอย่างเงี้ย
เออ
อย่างเงี้ยมีตึงกันไหมเรื่องแบบเนี้ย
เป็นเอฟซี ตัวจริงนะเนี่ย
มันตึงไหมอย่างเงี้ยมันตึงไหม
อันนี้คือเรื่องจริงเหรอเห็นพี่เห็นเขาลือกันทั่วไทม์ไลน์
ตึงไหม มันตึงไหมอย่างเงี้ยตึงไหมแบบว่าเอ้ยถ่ายไปทำอะไรเยอะแยะแล้วก็ไม่ได้เปิดต่อสาธารณชนเลยนะ
อันนี้ใครตึง
<laughs> แฟนคลับตึง
เออเขาอยากดูรูปพอดี
เออใช่
เป็นคนติดด้วยไงแบบบางทีถ่ายถ่ายถ่ายไปเรื่อยบางทีอยากลงลงไม่อยากลงก็ไม่ลง
อ่าฮะ
เมมเนี่ยมันเท่าไหร่กล้องเมมเวลาถ่ายเป็นถ่ายได้กี่รูป
ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่ามี
มันเป็นหมื่นรูปนะ
มีสองเทราไบต์ใช่ปะ
อ่า
อ่าฮะ
ก็อยากจะซื้ออันนั้นเหมือนกัน
อ่าสองเทราไบต์
หรอ
แต่ว่า
คิดดูดิ
และทั้งสองเทราไบต์เป็นรูปของ
มันมีแค่
เบกกี้ซิมไม่ได้ลงให้โซเชียลเห็น
เออ
เวอร์มาก
ไม
เลยเหรอ
เออ่
เป็นแสนรูปเลยในอัลบั้ม
จริงเหรอ
จริงเป็นแสน
โอ้ my god
เมมจะเต็ม
แล้วเป็นรูปเขาทั้งหมดปะเมมเมมจะเต็มแล้ว
เมมจะเยอะค่ะรูปเยอะเหมือนกัน
โอ้โห แล้วสรุป เอฟ ซี จะมีโอกาสได้ดูไหมรูปที่เราเก็บไว้เนี่ย
แล้วแต่ความรู้สึก
อ่า
อ๋อ
เพราะ
ซึ่งความรู้สึกตอนนี้คือยังไง
เพราะว่าโลกหมุนรอบตัวเรา
อ่า
เออโลกหมุนรอบตัวเรา
โอเคค่ะ
เรา
เอ๊ะ
เนี่ย
โอเคค่ะคุณเจ้
แปลก
ว่าอ่ะอย่างดูอย่างเงี้ยในมือถือก็ต้องมีรูปแต่คนที่เราชอบคนที่เราโอเคคนที่เรารักอะไม่งั้นเราไม่ถ่ายเราไม่
ๆขอบคุณค่ะ
snap หรอกนึกออกปะมือถือพี่เบคก็มีแต่รูปแฟนเห็นไหมล่ะรูปคนที่เรารัก
อืม
จริงเหรอพี่เอ็มมีแฟนด้วยเหรอคะ
อ่ะ ทำไมคะหน้าเปียกพี่ก็คือไม่ควรมีใครเลยเหรอคะ
แฟนหล่อด้วยค่ะแฟนเด็กด้วยค่ะ
จริงเหรอ
เออ
แฟนล่ำด้วยค่ะ
ไม่คนนี้ไม่ได้ไม่ได้เด็กมากไล่ๆกันแต่หน้าเขาเด็กเฉยๆ
ยินดีด้วยนะค
เอาเหรอจริงเหรอ
ใช่โอ้ขอบคุณค่ะ
ะ ขอดูได้ไหมคะ
ขอ
Congratulations
อยาก
ดูได้ไหมคะขอดูก็ดูได
เออดูหน่อยดิ
รักเอยเตยห้อมไหมคะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็รักเอยเตยหอมอยู่ประมาณน
ใช่
อ๋อเป็นในส่วนของแขกรับเชิญถาม
ึง
และในส่วนเป็นพิธีกรแล้วค่ะแล้วปกติเมมชื่อในมือถือว่าอะไรกันอะ
พิธีกร
เออนั่นน่ะดิเบฟ
อยากรู้วิหรอมีเหรอ
ไม่รู้ พูดลอยๆเบฟเบฟเบบีบีเบฟเขาอยู่ด้วยกันเขาเรียกเบฟบีเนี่ยแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้เรียก
เบบี เออเขาปฏิเสธหนูเห็น
ซึ่งโหยเดี๋ยวก่อนหาหลักฐานก่อน
มีคลิปนะ insert
มี
หนูไม่
ปึ้ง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 
หนูไม่ได้ปฏิเสธ
อ๋อหนูไม่ได้ปฏิเสธอ่ะจบ
ไม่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 เมมชื่อนี้จริงๆแบบฟังก่อนฟังก่อน
กินนมแล้วแข็งแรงกินนมแล้วแข็งแรง
เบบีเบบี
ฟังหนูก่อนฟังหนูก่อน
ป้า ป้าไม่อยากฟังอะไรแล้วฉันอยากเจ็บไปนิ้วเลย
คะ
ขออธิบายได้ไหมล่ะ
แล้วล่ะ
ไม่ฟังแล้วค่ะไม่ฟังแล้วค่ะยอมรับแล้วยอมรับแล้ว
ไม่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  แม่ทำดีๆอายคน
เออ เราเป็นดาราเราเป็นดารา
โอ้ยไม่ทันแล้ว
ขออธิบายหน่อยหนูหนูเมมอย่างนี้จริง
เออ
อ้า
ๆ
เออ
ว
อืมแต่ว่าเป็นคนที่แบบเมมชื่อหวานๆอยู่แล้ว
อ๋อ
นึกออกไหมคะ
อ่ะอยากทับเบอร์บีเบอร์พี่นิวอ่ะหวานหวานอ่ะ
เออ เออถ้ามีเบอร์พี่อะ จะเมมว่าอะไร
ฮานี้
เอ้ย
พี่ไม่เชื่อ เบมมันสื่อความหมายว่าอะไรมั้งอะพี่เป
อะไรมันหอบอะไร มันปกติ
โนไม่ปกติ
ไอ้บ้าเอ้ยต้องกินนมทั้งขวดแล้ว
เติมหวานค่ะ
ฮันนี่ของจริง
ฮันนี่จะลาดตัวเลยค่ะเออมันต้องเบฟอะเนาะอันนี้เมมไม่นานยังจ๊ะ
เออ เออ
นานมากๆแล้วอ่ะ
อ๋อแสดงว่าเลื่อนสถานะมาแล้วนานแล้วแล้ว นานแล้วแล้ว
อ๋อเหรอ เมมอย่างนี้ <laughs> อยู่
ทำไมทำไมทำอย่างนี้
เมมอย่างนี้อยู่แล้ว
อันนี้คือยื่นให้เขาหั่นขนมปัง จี้เหรอจี้เหรอฉันไม่กลัวจ้ะ